สำหรับพิธีกรรมภายในงานนะครับ ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายทิพยปุปผามาลา บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัว พร้อมด้วยร้านยัมมี่ไทยครับ กัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ กัลยาณมิตรปิยวรรณ กัลยาณมิตรแคนเนส มอลลินส์ ส่วนพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดนะครับ ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอำไพแก้วเนตร กัลยาณมิตรณัฐภัสสรนะครับ กัลยาณมิตรอำนาจ อภิรัตนพิมลชัย กัลยาณมิตรสกอต และกัลยาณมิตรมานี ลอเรนเซนครับ ทางด้านกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว พร้อมด้วยนะครับยังมีกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โอ๊คแลนด์นะครับ เป็นประธานกองบุญในพิธีจุดชวานบุญ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ครับ จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันกล่าวคำสรรเสริญคุณนะครับ ของพระธรรมกายเป็นทำนองสรพัญญะ และได้มีพิธีวางดอกไม้บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นครับ คณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยประธานกองบุญบูชาข้าวพระของวัดพระธรรมกายฟลอริดานะครับ อนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรมานิต กัลยาณมิตรนุสราพิลึกและครอบครัวครับ สาธุนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศงานบุญนะครับ ที่ทางวัดพระธรรมกายศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมในต่างประเทศในภาคพื้นสหรัฐอเมริกานะครับที่จัดขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมงานบุญนะครับ ของการบูชาข้าวพระ บางส่วนนะครับก็ได้เดินทางไปที่วัด แต่โดยส่วนใหญ่นะครับก็จะร่วมพิธีกรรมงานบุญผ่านระบบซูมออนไลน์ แม้ว่าตอนนี้ต้องอยู่ไกลกันนะครับ แต่ใจก็ไม่ห่างไกลจากความรักในพระพุทธศาสนานั่นเองครับ